หายใจไม่ออกบ่อย ๆ นึกว่าแก่ ที่แท้เป็นหอบหืด
สาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดโรคหอบหืดไม่ว่าจะเป็น
สูดดมอากาศที่เป็นมลพิษ เช่น ควันรถ ควันไฟ พี เอ็ม สองจุดห้า ผู้ที่สูบบุหรี่เป็นประจำยังเสี่ยงเป็นโรคหอบหืดมากกว่าคนทั่วไปอีกด้วย การออกกำลังกายอย่างหักโหม หรือแม้แต่การทำงานบ้านท่ามกลางฝุ่นละอองโดยไม่สวมใส่แมสป้องกัน ก็เป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรคได้ อากาศที่เปลี่ยนแปลงบ่อยก็สามารถกระตุ้นให้เกิดโรคได้ และรู้หรือไม่ว่าหอบหืดสามารถถ่ายทอดผ่านทางพันธุกรรมจากรุ่นสู่รุ่นได้อีกด้วย
และต่อมาเป็นอาการสำคัญของโรคหอบหืด หายใจติดขัด ไอเรื้อรัง หายใจหอบเหนื่อย หายใจมีเสียงวีด
วิธีการป้องกันการเกิดโรคหอบหืด
หลีกเลี่ยงการสัมผัสสารก่อให้เกิดภูมิแพ้ให้ได้มากที่สุด เช่น กำจัดไรฝุ่น ขนสัตว์เลี้ยง ควันรถ เป็นต้น
ห้ามสูบบุหรี่เด็ดขาด เพราะเป็นสาเหตุหลักของการเกิดโรคหอบหืดเลย
หลีกเลี่ยงการสูดดมน้ำหอมหรือสารเคมี หอม
ถ้าจำเป็นจะต้องเจอฝุ่นหรือออกจากบ้าน ควรใส่แมสทุกครั้งนะครับ
แต่ที่สำคัญนะคะ เราควรออกกำลังกายให้สม่ำเสมอ ทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพ และพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ